สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาที่ Decentraland เราอยู่ที่ map Meta Party กันนะครับ ตรงนี้เลย ปึ๊บ นี่สิ เหมือนเดิมนะให้เราไปจุดสุดท้ายถ่ายรูปลง Discord เราก็จะได้หมวกมาเนาะ แล้วก็หากุญแจสีแดงจะสามอัน แล้วก็ลงไป Discord เหมือนเดิมครับ เออ แล้วก็ถ้าเพื่อนเล่นแล้วมันชอบโหลดแบบไกลๆเนาะ ให้มาปรับตรงนี้นะใน setting ให้เหลือหนึ่ง มันก็จะไม่โหลด มันจะเล่น มันก็จะโหลดเฉพาะที่ map ที่เราอยู่ มันก็จะไม่ตกอีกเลยเพื่อนๆดู รู้สึกดี ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอาจริงป่ะกุญแจสีแดงอยู่ไหนเนาะ ไม่เห็นเลย อยู่ข้างบนมั่ง ไปครับไปครับ แบบนี้น่าจะดีกว่าเนาะ เห็นตัว ทำไมมันเป็นมุมนั้นน่ะ อย่างนี้ดีกว่า มุมนั้นงง อืมอืมอืม อืม เนี่ยเราก็ทำได้เพื่อน อืม บอกเลยว่า จะรอดไหม อึ๊บ วี อุ้ย ยา โอ้ อย่างเดือด อืม ยิงรีบยิงช้าครับ <laughs> มันนะชีวิต อุ้ย อันนี้คือ checkpoint อืม อ้าว เดี๋ยว แล้วมันออกมา ทำไมหลุดออกมา เริ่มคล่องเริ่มคล่อง อึ๊บ โอ้ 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 ปึ๊บ อันนี้คือ checkpoint นี่นี่ อันที่หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีแบบติดกำแพงด้วย เอาเรื่องอยู่นะ มีให้เก็บหรือเปล่ากุญแจ โอ้มันเยอะกว่าที่คิดผมคิดว่าขึ้นมาข้างบนแล้วจบแล้วสิกันเนี้ย ที่สองนะ โอ้ยไอ้กลมๆนั้นมันหมุนนะมันจะ ถ้าเราไม่โดดมันจะไหล โอ้เยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ โอ้ยเกือบเกือบเกือบ เลยว่าเกือบ หัวร้อน ครับ ขอบเด้งอึบ อึบ อึบ อึบอึบ อุ้ย เออไม่หล่นเนี่ย งุ้งงิงงุ้งงิงนี่งุ้งงิง บอกเลยว่างุ้ง งิง หัวร้อนสิครับตรงนี้ อืม อืมอืมอืม เหมือนกับว่ามันต้องไปให้สุด โอ้โห checkpoint มีกุญแจให้เก็บอีกหรือเปล่า เฮ้ยมันหมุนมันหมุนอือหือ อะไรเนี่ยหมุนหมุนหมุน อ่ะได้ อึ๊บ อือหืออือหืออือหืออืออือ อุ้ย อ้าวแล้วกุญแจอันนึงไปไหนอ่ะ เดี๋ยว ส่งกัน ปึ๊บไหน Discord นะ ชิปลงรูปนะเพื่อนๆเราเอากระเป๋าก่อน กระเป๋า ไป กระเป๋ากระเป๋า แน่นอน โอเคครับ เราถึงแล้วแต่กุญแจต้องมาหาต่ออีกอันนึงเอาผมหาไม่เจอ เดี๋ยวนะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมต้องหลุด แถวนี้เปล่า เนี่ยเพื่อนมากด Discord ตรงนี้ได้นะถ้าเพื่อนยังไม่ได้เข้า แต่กุญแจไปไหนวะ เออ กุญแจ กุญแจอีกอัน หรือว่ามันอยู่ข้างแต่แรกๆเลยเนาะแล้วผมไม่เห็น แน่เลย เดี๋ยว นี่ไงกุญแจเอาดูหู ครบแล้วเพื่อนสามอัน โอเค ส่งต่อครับกุญแจรูป เกือบแล้ว นะ อันนี้กุญแจ ส่งในกระเป๋าด้วยครับ เท่านี้ เราก็ได้ครบแล้ว finish line ลายกุญแจสามอันครบ ก็เป็นอันจบ quest เราก็จะได้ เอฟ ที มานะครับสะสม เอฟ ที ที่เป็นหมุมมงกุฎไว้เอาไว้ไปแลกของเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง All Play Studio ด้วยนะครับสวัสดีครับ